สาวโพสต์ดาราหนุ่มมาซื้อกิน ชาวเน็ตแห่ทายชื่อหลังเห็นกระเป๋ากับกางเกงขาเผือกต้องทำการบ้านกันอย่างหนักอีกแล้วเมื่อมีสาวรายหนึ่งตกใจไม่คิดว่าจะเป็นไปได้ออกมาเผยเรื่องราวของดาราชายรูปร่างหน้าตาหล่อไปซื้อบริการก่อนที่เธอจะออกมาโพสต์ข้อความลงในโซเชียลคำใบ้หลุดออกมาเพียบโดยสาวรายดังกล่าวโพสต์เอาไว้ว่าเมื่อเรารับงานเขาติดต่อผ่านไลน์ใช้โปรไฟล์เป็นการ์ตูนติดต่อมาเราไม่ได้คิดอะไรพอไปเคาะประตูเปิดออกมาเป็นดาราหล่อมากช็อกไป3วิตั้งสติแกล้งไม่ตื่นเต้นรวบรวมสติทำหน้าที่ลุล่วงไปด้วยดีโดยในคลิปที่เธอโพสต์ตั้งใจซูมกล้องไปที่กระเป๋าสีดำที่ติดสัญลักษณ์ของรถหรูก่อนที่จะกลับกล้องมาซูมกางเกงผู้ชายที่ถอดวางไว้ซึ่งไม่รู้ว่าเธอตั้งใจจะสื่อความหมายอะไรนอกจากนี้ในโพสต์ดังกล่าวเธอยังติดแฮชแท็ก #เขิน #ฉันรักเขาซึ่งงานนี้ก็ไม่รู้ว่าเรื่องราวที่เธอเอาออกมาแชร์นั้นเป็นเรื่องจริงหรือไม่